ลูกสาวฉันเพิ่งขึ้นปหนึ่งก็สร้างปัญหาซะแล้ว น้ำตาล หนูทำอะไรเนี่ยลูก
ผ้าอนามัยแพงมากซักแล้วก็ใช้ได้
แต่ว่าหนูจะไปเอาในถังขยะมาใช้ น้ำตาล หนูเพิ่งเจ็ดขวบ หนูมีประจำเดือนแล้วเหรอลูก ไหนแม่ดูสิ
ที่รัก ทำไมมีเสื้อผ้าผู้ชายในตู้น้ำตาลด้วยอะ
หนูขอมาจากป้าข้างบ้านหนูใส่เสื้อผ้าเก่าได้
น้ำตาล เดี๋ยวก่อนลูก น้ำตาล น้ำตาลเดี๋ยวสิลูก ถ้าหนูอยากได้เสื้อผ้าใหม่ หนูบอกแม่ แม่ซื้อให้หนูได้นะลูกนะ
หนูขอโทษค่ะหนูขอโทษหนูไม่ควรใช้เงินพ่อแม่
น้ำตาล หนูทำอะไรลูก มา ลุกขึ้นมาเลย
แม่ น้ำตาลหลานตานี่น่ารักจริงๆเลยนะ นี่เด็กตัวแค่เนี้ยยังรู้จักเลยว่าพ่อแม่เนี่ยหาเงินอย่างยากลำบาก ใช่ไหมลูก <laughs> อืม
การสอนที่ผิดๆ มันสามารถทำลายชีวิตเด็กคนหนึ่งได้เลย ค่ะ คุณครูโทรมาบอกว่าน้ำตาลเป็นเด็กคนเดียวในโรงเรียน ที่ไม่ยอมสั่งนมกินน่ะ
น้ำตาลลูก ทำไมมีหนูแค่คนเดียวล่ะครับ ที่ไม่สั่งนมของเรียนกิน
นมเดือนละสองพันห้าแพงเกินไปหนูแค่ดื่มน้ำเปล่าก็พอแล้วค่ะ
หนูสวยแบบนี้เป็นนางแบบได้เลยนะ
แล้วได้เงินไหมคะ
ได้แน่นอนสิจ๊ะ ถ้าหนูยอมใส่เสื้อตัวนี้เนี่ย แล้วไปกับพี่
นี่คุณเป็นใครเนี่ย บอกพ่อมา รู้ยังว่ามันผิด
หนูแค่อยากช่วยพ่อแม่หาเงิน
น้ำตาล หนูยังเด็กอยู่นะลูก วันๆเนี่ยจะเอาแต่เงิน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 ไปทำไม นี่ถ้าพ่อไม่เจอก่อนเนี่ย หนูถูกลักพาตัวไป รู้ปะเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรกัน
หนูแค่ไม่อยากให้พ่อแม่ทำงานหนักเกินไปต้องใช้เงินเป็นล้านเพื่อเลี้ยงดูหนู
น้ำตาล หนูยังเด็ก หน้าที่ของหนูคือตั้งใจเรียนหนังสือ ไม่ต้องคิดเรื่องหาเงิน เข้าใจไหมคะ
โอ๊ย
น้ำตาลเป็นไรอะลูก ปวดท้องเหรอ เลือด เลือด คุณ ลูกเลือดออกอะไปโรงพยาบาลแล้ว
น้องติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะ ต้องใส่ใจเรื่องสุขอนามัยให้มากกว่านี้
เป็นเพราะคุณคนเดียวเลย ที่เวลาเข้าห้องน้ำแล้วไม่รักษาความสะอาด ชอบฉี่กระเด็นไปทั่ว ฉันบอกคุณตั้งกี่ครั้งแล้วว่าคุณก็เอาแต่เถียงฉันอะ
ไม่ใช่แค่ห้องน้ำนะคะ ที่ต้องทำความสะอาด พวกเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ด้วย ยังไงก็รอดูอาการสักสองสามวันก่อน เดี๋ยวเชิญคุณพ่อกับคุณแม่ด้านนอกนะคะ
หนูจะกลับบ้าน ค่ารักษาแพงเกินไป หนูไม่รักษาแล้ว ถ้าไม่มีหนู พ่อกับแม่ก็คงไม่ต้องลำบากใช่ไหมคะ
พ่อ พ่อสอนอะไรน้ำตาลเนี่ย
ฉันก็แค่สอนหลานฉันให้รู้จักกตัญญูรู้คุณคนเท่านั้นเอง นี่แกดูน้ำตาลตอนนี้สิ น่ารักใช่ไหมล่ะอืม
ถ้าพ่อทำแบบนี้ต่อไปอ่ะ ระวังจะเสียใจนะ
ตาหนูอยากกินอันนี้
นี่ของแพงแบบเนี่ยเงินที่พ่อแม่หนูหามาอย่างยากลำบากเนี่ยต้องมาสิ้นเปลืองกับของแพงๆแบบนี้นะหนูเคยเห็นพ่อแม่ของหนูเนี่ยซื้อของแพงๆแบบนี้กินเปล่า วางลง ไปไป
ตา รองเท้าหนูพังแล้ว
เดี๋ยวเอาไปซ่อมก็ใส่ได้แล้วนะลูกเนี่ยลูกรู้ไหมว่าพ่อแม่ของหนูเนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้าใหม่มานานแค่ไหนแล้ว นี่ หนูอ่ะต้องรู้จักบุญคุณนุเข้าใจไหม ไปลูกไป นี่ที่ฉันทำทุกวันนี้เนี่ยก็เพื่อพวกแกทั้งนั้นแหละ ไอ้พวกไม่รู้บุญคุณคน
น้ำตาล หนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นกินเยอะๆนะคะ จะได้แข็งแรง
นี่น้ำตาลหลานตาเนี่ยหนูเก่งมากจริงๆเลยนะต่อไปอ่ะหนูต้องให้พ่อกับแม่ชิมอาหารอร่อยๆก่อนรู้ไหมเพราะพวกเขาเนี่ยทำเพื่อหนู
พ่อครับ น้ำตาลเกือบชีวิตไม่รอดแล้วนะครับพ่อยังไม่รู้ตัวครับพ่อเลิกทำเพื่ออะไรก็น้ำตาลน้ำตาลนั่นแล้วไหมครับถ้าไม่มีน้ำตาลเนี่ยพวกผมสองคนเนี่ยไม่ต้องทำงานหาเงินแล้วใช่ไหมครับ
พ่อคะ การที่พ่อสอนให้น้ำตาลรู้สึกผิด มันไม่ได้ทำให้เขารู้จักเรื่องบุญคุณมากขึ้นเลยนะคะ มีแต่จะทำให้เขารู้สึกผิดกับตัวเอง แล้วก็โทษแต่ตัวเองไปตลอดชีวิตอะ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเลือกหรือว่าทำในสิ่งที่ผิด เราอาจจะกลับไปแก้ไขมันไม่ทันก็ได้นะคะพ่อ
พ่อครับผมว่าพวกเราก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วครับ ถ้าจะทำให้น้ำตาลคิดได้เนี่ย เราควรปลูกฝังบุคลิกภาพที่ดีก่อนแล้วก็ จิตใต้สำนึกที่ดีนะครับ
เอาละ พ่อเข้าใจละ พ่อคิดผิดไปจริงๆ
น้ำตาลลูก การที่พ่อกับแม่ลำบาก มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะหนูเลยนะลูก ในทางกลับกัน เป็นเพราะว่าเรามีหนูเนี่ย มันทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการที่จะทำงานหาเงินเยอะๆ เพื่อมาเลี้ยงดูหนูให้ดี ต่อไปเนี้ย ถ้าหนูอยากจะได้อะไร หรือว่าอยากกินอะไรอร่อยๆ บอกพ่อกับแม่นะคะ พ่อแม่ไม่ใช่เจ้าหนี้ของเด็ก อย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิดมาทำลายชีวิตเด็ก
ใครบอกว่าฉันไม่มีแฟน
งานพรุ่งนี้เนี่ยแกก็พาแฟนแกมางานวันเกิดฉันด้วยสิ
อืมเอาสิ แล้วฉันจะไปหามาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยด้วยผม ทำอะไรของพี่เนี่ยคืนถ้วยโบราณสมัยสุโขทัยมาให้ผมเลยนะ
อ๋อน้องพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจอะพี่ขอโทษ เอ๊ะ เดี๋ยวนะนั่นมันถ้วยของน้องเหรอราคาเท่าไหร่อะ
หนึ่งจุดสี่มั้ง
ฮะ หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์เองเหรอ ถูกมาก อ่ะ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  พี่ให้ไปเลยหนึ่งร้อยบาท เอ่อพอดีว่า พี่มีเรื่องอยากให้น้องช่วยหน่อยนะพรุ่งนี้อ่ะพี่ต้องไปงานวันเกิดเพื่อนเขาบอกให้พาแฟนไปด้วย พี่อยากให้น้องไปเป็น
มันไม่ดีมั้งพี่ถึงผมจะไม่ปฏิเสธว่าคบคนแก่ได้แต่ว่าให้ผมแนะนำลูกน้องผมให้เอาไหมพี่
<laughs> นี่น้องน้องคิดอะไรอยู่เนี่ยพี่อ่ะไม่ได้อยากให้น้องไปเป็นแฟนของพี่แต่พี่อยากให้น้องไปเป็นลูกของพี่ได้ไหม อ่ะ นี่ พี่ให้เพิ่มอีกร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยบาทไปเช่าชุดสูทมาด้วยนะพรุ่งนี้พี่จะขับรถหรูมารับที่นี่โอเค บาย
คุณหนูครับ คุณหนูเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศทำไมออกมาเที่ยวเล่นแบบนี้ครับ วันพรุ่งนี้ผมเตรียมงานเลี้ยงต้อนรับคุณหนูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
พรุ่งนี้ฉันไม่ว่างมีคนจ้างฉันให้ไปเป็นลูกชายสองร้อยเลยนะแต่ฉันฉันไปกินข้าวที่ร้านอาหารด้วยพรุ่งนี้นายมาด้วยนะเดี๋ยวฉันจัดการเรื่องคู่รักให้นายเอง
อือหือ นี่ชุดสูทของเธอเหรอเนี่ยเวอร์ไปปะเนี่ย
นี่เหรอรถหรูของพี่อะ
อ๋อทำไมอ่ะเท่จะตายรถหรูเปิดประทุนสามร้อยหกสิบองศาเท่เกินต้าน
ผมยังไม่เคยนั่งรถสองล้อมาก่อนเลยนะพี่
โอ้ยเด็กนี่เรื่องมากจริงๆเลยเอารีบใส่หมวกแล้วขึ้นรถใส่ไปไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เฮ้ย
นี่พวกเธอวันนี้เนี่ยฉันชวนอดีตดาวโรงเรียนของเรามาด้วยนะยายมะนาวไง
ดาวโรงเรียนอะไรกันชีวิตมันตอนนี้ยังสู้แกไม่ได้เลยแฟนแกก็ดีด้วย
ใช่แกเมื่อกี้เนี่ยนะฉันเห็นมะนาวอยู่ข้างนอกด้วยขับรถมอเตอร์ไซค์มาพาลูกเขาที่จอดอยู่เลยแก
ขอโทษนะทุกคนที่มาสายพอดีรถติดนะ ไปนั่งก่อน
มะนาวนี่แกขับรถมาเหรอขับรถอะไรอ่ะ
อืมก็แค่รถ
รถหรูเปิดประทุนสามร้อยหกสิบองศาครับ
โอ้โหขี้โมซะด้วยขี่มอไซค์มาก็โมให้เป็นรถหรูไปซะได้นี่มะนาวนี่แกไปเอาไอเด็กคนนี้มาจากไหนเหรอแล้วแฟนแกล่ะแฟนแกไม่มาหรือไง
เออ สามีฉันติดธุระน่ะ ส่วนเด็กคนนี้เป็นลูกของฉันเอง
ฮะ นี่แกมีลูกแล้วเหรอเนี่ย แล้วชุดที่ลูกแกใส่เนี่ยก็คงจะไปเช่าเขามาในราคาหลักร้อยใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ผมไม่เสียเงินสักบาทเลยครับ โห หมูกรอบน่ากินจังเลย ยังไม่เคยกินเลยอะ
เออ มะนาวนี่ถ้าแกไม่มีเงินเนี่ยแกก็บอกมาตรงๆสิดูสิเนี่ยลูกแกคงจะหิวน่าดูเลย
ใครบอกว่าผมไม่มีเงินกิน ผมก็แค่เลี่ยนกับอาหารทะเลห้าดาวแค่นั้นเอง ของพวกเนี้ยแม่บ้านที่บ้านไม่ค่อยให้ผมกินหรอกครับ มันไม่ค่อยมีประโยชน์
ดูสิเด็กหิวข้าวจนพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
นี่ เลิกโม้ได้แล้ว
อ่ะ นี่ ฉันมีคนจะแนะนำให้แกรู้จักด้วย นี่ก๊อฟแฟนฉันเอง
เน่ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะก๊อฟเนี่ยเขาเป็นถึงบอสบริษัทเก้าเก้าหนึ่งเลยนะ
เปล่า มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก
บอสใหญ่ ใครเขาใส่นาฬิกาปลอมกันล่ะครับ
เอาไอเด็กนี่พูดบ้าอะไรของแกฮะนาฬิกาเนี่ยฉันซื้อมาตั้งห้าล้าน แกมาพูดเป็นของปลอมเดี๋ยวก็เจอดีเลยเด็กนี่
เพราะนาฬิกาเรือนนี้มีขายแค่เรือนเดียวในโลก และของแท้ พ่อผมซื้อไปแล้วครับ
สามีฉันใครวะ
สามีเธอเนี่ยนะเป็นใครเหรอมีปัญญาซื้อนาฬิกาแพงๆแบบนี้ด้วย หรือว่าเรือนที่เขาใส่เนี่ยมันจะเป็นของปลอมอย่างนั้นเหรอ
พ่อของผมก็คือ บอสของบริษัท เก้าเก้าหนึ่ง ชื่อคุณเทนสลันไงครับ
นี่มะนาวไอเด็กนี่เนี่ยมันก็ตลกจริงๆเลยเนาะ แฟนของฉันตั้งหากล่ะที่เป็นบอสของบริษัทเก้าเก้าหนึ่ง
นี่หนู โดนหลอกมาหรือเปล่าฮะ
โอเค งั้นก็เรียกไอเทนของแกมาหน่อยสิมาให้ทุกคนเขาได้เห็นหน้าหน่อย ว่าบอสตัวจริงเนี่ยเขาอยู่นี่ตัวปลอมอย่างมันเนี่ยคงไม่กล้ามาหรอกมั้ง
ใครบอกว่าฉันไม่กล้า
เนี่ยเหรอแฟนมะนาวอ่ะ แต่จะว่าไปเนี่ยก็หล่อกันนะเนี่ย
หล่อไปก็ไม่มีประโยชน์หลอกคนอื่นเขาไปทั่วยังจะมาหาว่าตัวเองเป็นบอสบริษัทเก้าเก้าหนึ่ง
นี่เอาใครมาแสดงเป็นแฟนฉันอีกเนี่ย
เงินถึงก็อย่างที่
มะนาว แฟนแกก็กล้ามาจริงๆด้วยนะ
ผมกล้ามาอยู่แล้ว หรือบางทีคนที่โกหกเนี่ย อาจจะเป็นพวกคุณก็ได้นะ
เราเนี่ยนะ <laughs> นี่นายอย่าคิดนะ ว่าแค่เช่าสูทมาใส่เนี่ย ก็จะเป็นบอสได้แล้วอะ
สูทเขาไม่ได้เช่ามานะครับ เขามีช่างออกแบบส่วนตัวมาโดยเฉพาะเลยนะครับ
ออกแบบโดยเฉพาะงั้นเหรอ ขอทานอย่างแกเนี่ยนะ มีคนออกแบบสูทให้โดยเฉพาะ